สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPOB Channel วันนี้โจขอรับหน้าที่เล่าข่าวไอทีที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้รับฟังกันเช่นเคยครับ และถ้าใครเป็นสายเกม มือถือแรงๆ ราคาไม่แรงเกินไป ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะ Oppo เขาเพิ่งเปิดตัวมือถือเกมมิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดในจีนครับ กับ 2 พี่น้อง OPPO K13 Turbo และ K13 Turbo Pro ที่มาพร้อมฟีเจอร์น่าสนใจมาก ทั้งพัดลมระบายความร้อนในตัว ไฟ RGB และแบตใหญ่ 7,000 มิลลิแอมป์พร้อมชิปเซ็ตตัวแรงและระบบชาร์จไวอีกด้วย เรียกได้ว่าครบทั้งดีไซน์ สเปค และความทนทาน ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง คุ้มไหมกับราคา เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ ทั้ง K13 Turbo และ Turbo Pro มาพร้อมหน้าจอ AMOLED 6.8 นิ้ว ความระดับ 1.5K รองรับ refresh rate 120 Hz ให้ภาพลื่นไหลสุดๆ ตัวเครื่องยังบางเพียง 8.3 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 207 กรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับมือถือเกมมิ่งทั่วไป ที่สำคัญใส่พัดลมระบายความร้อนในตัว หมุน 18,000 รอบต่อนาที พร้อมไฟ RGB เท่สุดๆ และมีแผ่นกราไฟต์บวกห้อง VC ขนาดใหญ่ ที่ช่วยลดอุณหภูมิได้ดีกว่าเดิมถึง 20%แบตเตอรี่ขนาด 7,000 มิลลิแอมป์ใช้งานทั้งวันไม่มีหวั่น พร้อมระบบชาร์จไว 80 SuperVOOC ที่ชาร์จแบตได้เต็มภายใน 54 นาทีเท่านั้น ส่วนรุ่น K13 Turbo ใช้ชิป Dimensity 8450 ส่วนรุ่น Pro ขยับขึ้นไปใช้ Snapdragon 8s Gen 4 รองรับ Wi-Fi 7 และมี OIS กันสั่นสำหรับสายถ่ายวิดีโอด้วย แถมยังมีรุ่นความจุสูงสุดถึง 16 GB RAM พร้อม 512 GB ROM ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อดูจากราคาเริ่มต้นในจีนที่แค่ราวๆ 8,800 บาทครับ โดยรวมแล้วนะครับ OPPO K13 Turbo และ K13 Turbo Pro ถือเป็นมือถือเกมมิ่งระดับกลาง ที่มีจุดขายครบเครื่อง ทั้งในเรื่องของดีไซน์ สเปค และฟีเจอร์เฉพาะสายเกม ที่สำคัญคือตอบโจทย์คนที่อยากได้มือถือใช้งานหนัก เล่นเกมลื่นๆ แต่ไม่อยากจ่ายเกินหมื่นต้น ต้องบอกเลยว่า Oppo วางแผนมาดีมากในซีรีส์นี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวไอทีที่โจนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง POPOB Channel เพื่ออัปเดตข่าวไอทีเด็ดๆ ก่อนใครได้ทุกวันเลยนะครับ หากเนื้อหาข้างต้นมีข้อผิดพลาดประการใด โจขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจ้เล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจ้ช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจ้อยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจ้และทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB CHANNEL